เราต้องอยู่เหนือการเงิน อย่าให้แบบว่าการเงินหรือว่าคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีมันต้องแบบเขาสูงกว่าเราอะ และมันทำให้เรารู้สึกว่า มหาเศรษฐีหรือเงินเยอะมันเกินเอื้อม มันไม่น่าจะเป็นเราอะมันน่าจะยากมาก จริงไม่จริง ถ้าเราคิดว่าเงินจำนวนเยอะเงินหลักล้านหรือเงินที่จำนวนเยอะมากๆมันเกินเอื้อมเรา มันไม่มีทางได้ นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ทำเงินคนที่รวย แล้วล้มละลาย สุดท้ายก็กลับไปรวยใหม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเงินจำนวนเยอะ มันเกินเอื้อมสำหรับเขา เขาคิดว่าเขาเคยทำได้แล้ว และเขาก็จะทำได้ในครั้งต่อไป ต่อให้เขาล้มละลาย แต่ถ้าเขากลับไป ทำเหมือนเดิมเขาก็ทำได้ เพราะเขาได้สัมผัสมันมาแล้ว มันไม่ได้เกินเอื้อมขนาดนั้น ใครบ้างที่มีความรู้สึกมหาเศรษฐีเกินเอื้อมมากค่ะ สามีรวย สามีที่ดีมันเกินเอื้อมหนูมากค่ะ มีไหม สารภาพมา ถ้าเกินเอื้อมคุณจะไม่ได้สิ่งนั้น เพราะมันเหนือกว่าคุณเยอะมาก มันเหมือนกับมันใหญ่มาก คุณรับสิ่งนั้นไม่ไหว นั่นอีกมีนิ่งก็คือคุณไม่ควรได้มัน คุณไม่ควรค่าที่จะได้สิ่งนั้น มันเกินเอื้อมเกิน ดังนั้นให้รู้สึกเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนความรู้สึก ให้รู้สึกสิ่งนั้นเป็นเรื่องปกติ
ladymay มีคลาสในคลาสอยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม ราคาคอร์สเต็มคือ 29,000 เมย์จะให้คลาส 40 เทคนิคเปลี่ยนผู้ชายขี้เหนียวให้กลายเป็นสายเปย์ 6,900 200 คำพูดจิตวิทยาเป็นอีบุ๊ก 3,900 ไฟล์ 20 คำพูดมัดใจให้เขาคลั่งรักด้วยเงินของเขา และในคลาสเฉยๆผู้ชายก็เปย์มีอีบุ๊กด้วย แถม Mindset ผู้หญิงที่ดึงดูดมหาเศรษฐี คลาสนี้ราคาเต็ม 29,000 ladymay ให้จำกัดเฉพาะคนที่ลง CF วันนี้นะคะ 6,900 บาท ทักมาที่ Line @QueenLadyMay ได้เลยนะคะ